เรามาจัด tier list Anime Vanguard 5.0 รวม 4.5 ไปด้วย เพราะว่ารอบที่แล้วเราไม่ได้จัดเพราะตัวมันมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ เรามาดูตัวแรกก่อนดีกว่าไหมชอยจงอิน
ชเวจงอินชเวพี่ชเว
ชอย ชอย
เออชอยจงเอ็นยังไงมันก็ได้อยู่คามิเว้ยตัวเนี้ยเพราะตัวพี่แก
เขาไม่รู้
ตัวพี่แกคือเขาพี่แกคือทีมไฟเพราะว่าพี่แกเขาติด burn ได้ติด burn ได้แล้วก็เร่ง burn ได้เผาแรงด้วยเผาเสร็จก็มีเผาต่ออีกเป็นตัวเผาที่แรงมากแถมตัวมันถ้าไม่ต้อง Monarch อะก็แค่เป็นแบบเป็น Dead Eye อย่างเงี้ยตัวมัน stack เผาได้แล้วมันแบบ burst ทีเดียวตึ้มหายเลย ตัวมันค่อนข้างจะเก่งมากยังไงก็คามิอยู่แล้วฟรีเลน
ตัวลงด่าน 50 ชั้น
ใช่เป็นตัว World Line ฟรีเลนไม่เก่งเลยจริงๆมันก็เก่งแหละมันถ้า tier จากที่จัดตอนนี้นะมีคามิมี S มี A ให้มันอยู่ S แล้วกัน ไม่ถึงขั้นคามิเออข้อเสียคือตัวมันต้องเดินเก็บ buff คือตัวมันอะ damage มันแรงมันเหมือนมันค่อนข้างจะเหมือนตัว support ที่เป็นตัว damage อะตัวมันตีแรงกับพวกไอ้เลือดเหลืองอะแรงขึ้น100%เออแล้วก็มี buff ส่วนตัวของมันอีกแต่คือ buff มันต้องไปเดินเว้ยไปเดินแบบเดินเก็บ buff อะซึ่งพอมันเก็บเสร็จเอามาตีต่อมันก็ buff มันก็ลดเรื่อยๆด้วยแต่เราก็ต้องไปเดินใหม่มันทำให้ damage ตรงนี้มันหายไปเยอะมากในขณะที่คนอื่นวางปุ๊บแม่งเก็บ damage จบเลยปิด damage ได้เลย ตอนนั้นก็เลยอยู่แค่ S ไป
ก็คือตัวมันข้อเสียค่อนข้างเยอะกว่าข้อดี
ใช่ damage ค่อนข้างจะกลางๆถ้าเป็น Monarch ก็กลางถึงแรงมากแต่ก็เทียบไม่ได้กับคนอื่นที่อยู่ในเนี้ย
Let him be
เป็นตัวบอร์ดอยู่ A ไปตัวไม่มีอะไรเลยมีแค่เพิ่ม damage ตัวเองนิดหน่อยแล้วก็มีผลักศัตรูนิดนึงก็ไม่ได้เก่งเลยนั่นมันเป็นตัวบอร์ดแหละ
และตัวนี้ล่ะ ตงจินวูแอนอีกอช
เพิ่มอีกขั้นหนึ่งก็คือคามิโคตรคามิเอา Unbroken Tier Broken Tier ไปเลย
ก็คือถ้าสมมุติว่าจะหาตัวอะไรตัวหนึ่งก็ ต้องตัวนี้เท่านั้น
ทรง ใช่ถ้าจะคิดว่าถ้าไม่รู้จะเอา Monarch ไปให้ใครก็เป็นทรงอะ คืออย่างคนอื่นอย่างไอ้ชเวนี่ยิงตัวมันก็ไม่ต้องพึ่งทีมอะแต่ถ้าตัวมันมีทีมตัวมันก็จะเก่งมากขึ้นใช่ไหม
อืม
อย่างฟรีเลนก็ต้องพึ่งคนอื่นเพื่อมาให้มันเก็บ buff ก่อน แต่ทรงไม่ต้องเว้ยทรงมันมาถึงมันเสกเป็นตัวต้นเกมอะมันอาจจะไม่ได้ลงมาตีมันต้องรอ1-2วิรออีกิจโผล่ขึ้นมาจากดินไม่รู้ทำทำไมแต่มันสามารถที่จะเสก summon เป็นหมีออกมาซึ่งถ้ามี Monarch หมีมันเดินมาเป็นแสนอะ
โอ้
มันเคลียร์มอนได้แบบชิลอยู่แล้วอะถึงไม่ใช่ Monarch มันก็เคลียร์มันก็เอาไอ้หมีเนี่ยมาเคลียร์มอนก่อนได้อยู่ดี ซึ่งตัวมัน
แล้วมัน
base damage มันก็แรงมากอยู่แล้ว
แถมตัวมันไม่มีต้านสถานะด้วยนะ
ตัวมันเป็นธาตุอโนมันต้านทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยแต่แค่ไม่ต้านเนี่ยคือบาร์บีดี้ที่มันลากเราไปเป็นลูกน้องมันแย่หน่อยแต่ก็ทุกอย่างในเกมไม่ว่าจะลด damage เลยก็ตามพี่แกเขาต้านหมดเลยวันนี้เพราะฉะนั้นก็
มัน
Broken Tier
เป็น Vanguard ที่ขี้โกงมากก็ถ้าเทียบแบบว่า Vanguard กับโกจิต้ากับซงจินวู
ส่ง
มีความต่างมากไหม
ต่างมาก ถึงมากที่สุด
เอา
คือโกจิต้าตอนเนี้ยมันก็ได้ buff มาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของดราก้อนบอลใช่ไหมตัวมันก็มีตัว buff ของเฉพาะดราก้อนบอลมาตกแต่ทรงไม่มีแต่ทำ damage ได้เท่าๆกันเอ้ยแต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้โกจิต้ามันเป็น Vanguard ที่มันสุ่มได้ไงแต่ทรงมันเป็นฟรี Vanguard ที่มันใช้เวลาทำนานอยู่อะเออตัวมันทำนานแต่ก็คุ้มที่จะทำแล้วก็เก่งด้วยเก่งมากๆด้วยตัวมันคือ
แล้วถ้าไม่มีโมนาด
One Man Army
ถ้าไม่มีโมนาด
ไม่มีโมนาดก็เก่งอยู่ดีเพราะว่าตัวมัน skill มันสามารถกดได้ทุกตัวมัน nuke ได้แถม summon ก็ summon ออกมาได้แต่ละตัวได้เลยซึ่งมันเก่งมาก
ตัวนี้ใช้เวลาไปแล้ว2 ชั่วโมงในการเล่า
อืม
สรรพคุณของมัน
อืม มันตัวมันคือ One Man Army เว้ยใครจะทำก็ทำตัวมันเถอะไม่ต้องไปทำคนอื่นหรอก
จริง สโตนลี
ก็อยู่ tier เดียวกับ Killer Bee อะ เป็นตัวบอร์ดเหมือนกันแต่ก็ไม่มีอะไรตัวมันคือตัว Exclusive มันไว้เก็บสะสมอะ
ส่วนใหญ่ตัวพวกนี้ไม่ได้เก่ง
เออ ใช่ ส่วนต่อไปไอ้ปลาหมึก
ออคโตปัส
เออเพื่อนคิรัวนี่ ที่จริงเอาสองตัวนั้นน่ะ Killer Bee กับ Rock Lee มาอยู่ B แล้วเอาไอ้ Octopus นี่ไปอยู่ A ก็ได้ <chuckles> เพราะว่าถึงตัวมันจะเป็นตัวบอร์ดแต่ตัวมันมีไอ้สิ่งที่เรียกว่า debuff ตัวมันทำให้ศัตรู slow ได้ถึงจะไม่ค่อยน่าใช้เท่าตัวอื่นก็เถอะแต่มันก็ดีอะ แถมตัวมันหายากด้วยมันไม่หายากมันตัวบอร์ด
แล้วถ้าออคโตปัสสู้กับ
เออ
alligator อะ
อ่า ยังไง ยังไง พอโคไดก็ดีกว่ามัน slow เปอร์เซ็นต์เยอะกว่าแถม มันหาง่ายด้วย
โอเคต่อไป tier 5.0 มาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าทุกคนโกฮังโกฮัง
อยู่ข้างทรงอะอยู่ข้างทรงเลย
ขอ
ขึ้นเออ
มันทำอะไรได้อะพูดออกมาแค่นั้นแหละ
อยู่ข้างทรงไปเลย <chuckles> ยี่ตัวอวยทำไมต้องกากวะ คือไอโกฮังเป็นตัวต้นเกมคือค่าคอร์สลงมามัน2,000อ่ะแต่ตัวมันเป็นตัวต้นเกมเพราะว่า passive ที่มันแบบว่าไม่ว่าใครจะลงมาขอแค่เป็นตัว damage อะไม่จำเป็นต้องเป็นตัว damage ที่ดีหรืออะไรก็ได้ขอแค่วางตัวมาเอาตัว rare มาวางก็ได้โกฮังจะลงมาต่อทันทีเลยแต่ต้องเป็นตัว damage นะไม่ใช่ตัวฟาร์มพวกตัวฟาร์มมาใช้ไม่ได้โกฮังจะลงมาตีต่อทันทีหมายถึงว่าลงแบบไม่เสียค่าคอร์สอะ
อืมตัวมันเท่าไหร่
ซึ่งค่าคอร์สตัวมัน2,000
โอ้โห
ใช่แต่มันลงมาได้ทันทีแบบไม่เสียเงิน แต่เอฟเฟกต์นี้คือมันใช้ได้แค่1ครั้งต่อแมตช์แล้วพี่แกก็มีคีด้วยแล้วก็มีการตีแบบ follow up ด้วยซึ่งเป็นตัวต้นเกมที่เอามาเคลียร์มอนไว้ก่อนรอตัวเงินอื่นก็ได้ก็ดีก็ US ไป
ให้บีปะ
เฮ้ยพูดไรอะมันควรอยู่คามิ tier เว้ยใช้กองดีกว่าเพราะตัวมันก็มีคีมี follow up attack แถมตัวมันมี
ต่อไป
stun มี immune ด้วยนะ
อืมต่อไปต่อไป
ต่อไปซาตานซาตานขึ้นไปอยู่ tier S
เอ็นเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าซาตานเป็นตัว buff ดราก้อนบอล
อืม
อ่า คือตัวมันอะคือวางลงมายังไม่เก่งหรอกแต่พี่แกมีเอฟเฟกต์ที่ว่ามันจะเพิ่มเงินด้วยเพิ่มเงินแบบมีตัวฟาร์มใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเงินให้ 2% ต่ออัปเกรด1ขั้นน่ะซึ่งเราก็สามารถวางตัวเงินได้ทั้งหมด4ตัวก็คือ Speed Wagon 3แล้วก็ตัวหนึ่งอะที่เป็นตัวเงินใหญ่อะ
ทากาโรด้า
ซึ่งตอนนี้มันยังไม่จำเป็นหรอกไอ้มิสเตอร์สตาร์แต่อนาคตมันอาจจะจำเป็นก็ได้เพราะมันตอนนี้เป็นมีแค่ตัวเดียวที่สามารถเพิ่มตังค์ให้ได้ซึ่งมันก็เพิ่มเยอะด้วยแต่ตอนนี้มันไม่มีคอร์สตัวไหนที่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นก็เลยอยู่แค่นี้ไปก่อน
ก็ถือว่าเป็น support ที่ค่อนข้างที่จะโกงมากเลยนะ
อนาคตอะโกงแน่แต่ตอนเนี้ยไม่เท่าไรว่ะแต่ถ้าเล่นทีม Dragon Ball ควรมีนะเพราะพี่แกนี่ buff ทีม Dragon Ball ได้โหดมากเลยอะเขาจะ buff damage แล้วก็ buff cri ไอ้ buff damage 20%ส่วน cri อะ30% cri damage นะไม่ใช่ cri rate
โอเค
อา
ต่อไป
ซึ่งถ้าติด cri อะควรหา Dead Eye ให้เขาเพราะว่าถ้าเขาติด cri บ่อยๆเขาก็จะสามารถที่จะ buff เพื่อนได้เรื่อยๆ
อ๋อก็คือถ้าสมมติตัวเองติดคีจะทำให้ทีมติดคีไปด้วยกี่วิ
ถ้าเขาตีติด cri เพื่อนจะได้ damage 20%แล้วก็ได้ cri damage อีก30%
แล้วถ้าเขาตีติดอีกรอบ
มันก็จะ buff เรื่อยๆแต่ไม่ stack ใช่คือระยะเวลา
อ๋อ
buff จะอยู่ที่15วิ
อืม
แต่ถ้าเขาตีติดอีกเขาก็จะ buff ไปอีกเรื่อยๆแบบ15 จากแบบเหลือ10วิก็เป็น15วิเหมือนเดิมอะไรเงี้ยซึ่งพี่แกมี
ก็คือ
cri rate อยู่แล้วอีก50ถ้าเขาเรียกอัปเกรดได้1ขั้นเรียกบูออกมาได้เป็นตัว damage ที่ buff เพื่อนได้ถือว่าดีแต่อยู่ได้แค่นี้เพราะว่าไม่ได้ damage แรงขนาดนั้น
support ที่ดี
ต่อไปโกคูโกคูนี่ยาวนะ
ยาวนะ
เออขึ้นไปอยู่คามิ tier อยู่ข้างหน้าเสวเลย
คามิเทีย
ไม่นั่นมัน Unbroken ไอ้นั่นมัน Broken tier โกคูเป็นตัว slow ได้ stun ได้คือพี่แกสลับโหมดระหว่างเป็นเบจิต้ากับเป็นโกคูได้ซึ่งเบจิต้า damage ไม่เยอะแต่ cooldown เร็วมากแล้วก็เพิ่ม damage ตัวเองได้ด้วยส่วนโกคูเป็นตัวที่ damage แรงแล้วก็ตีนานออกมา stun ศัตรูได้ซึ่งเป็นตัวที่ต้นเกมไม่ได้เลยถึงมีโมนาก็ต้นเกมไม่ได้เพราะว่า พี่แกค่อนข้างจะเบาในต้นเกมมากมากถึงมากที่สุดเลยวงก็เล็กด้วย
อืม
ถ้าจะเล่นต้องอยู่ในช่วงกลางถึง late และถ้าไป late ได้โกคูจะเป็นตัวที่เก่งมากเพราะว่าเขาสามารถฟิวชั่นเป็นเบจิโต้ได้ แนะนำว่าให้เก็บ stack ของเบจิต้าให้เต็มก่อน 40%ก่อนที่จะ ขึ้นเป็นเบจิโต้เพราะ stack นั้นจะคงอยู่ใช่ซึ่งเบจิโต้ damage แรงมากเป็นตัวที่ overall damage 40 วิแรกที่เขาโผล่มา ถ้ามีโมนาดขึ้น 300,000 ถึง 400,000 ได้เลยซึ่งแรงกว่าทรงไปแล้วตอนนั้น แต่พอหมดเวลานั้นปุ๊บมันก็จะกลับมาเป็น
แต่
overall แทนก็จะบวก buff แบบ20 20อย่างนั้นไปเรื่อยๆหมายถึงแบบ damage 20 cooldown -20อะไรพวกนั้นน่ะจำไม่ได้จำ stat เป๊ะๆไม่ได้ว่าเท่าไรแต่จะกลายเป็น overall แทนซึ่งพอมันเป็นร่างนั้นน่ะไอ้เรื่องที่ว่า slow กับ stun ศัตรูอันนี้จะหายไปแล้วจะกลายเป็นว่าตีไอ้พวก dodge อะพวกที่มี skill หลบอะพวกมอนที่หลบได้จะหลบไม่ได้แล้วอารมณ์เหมือน Lancer ที่อัปเกรดขึ้นมาเลยแต่เป็น Lancer ที่แพงไอ้พวกตีติด dodge พี่แกตีโดน100%แล้วก็ตีทำให้ห้ามเลือดห้ามฟื้นฟู
อืมตัว
อันนี้เป็น skill ที่เด็ดมาก
ค่อนข้างอเนกประสงค์แต่ค่อนข้างแพง
ใช่เพราะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าสมมติว่ามีฝ่ายตรงข้ามมันไม่ได้ฝ่ายตรงข้ามดิ enemy ตีเราอะแบบ stun ใส่มอนเราอะเบจิโต้จะรับแทนพอรับเสร็จมันก็จะสวน skill นั้นอะสวนกลับไปก็ง่ายๆก็คือจะกันเอฟเฟกต์ด้านลบของเพื่อนอะเพื่อนจะไม่โดนแล้วก็วงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ3%ในขณะที่มันเคาน์เตอร์แบบเคาน์เตอร์หนึ่งครั้งก็เพิ่ม3%สูงสุดที่30%แนะนำว่าถ้าจะเล่นตัวมันก็เล่นคู่กับมิสเตอร์ซาตานนี่คือได้เลยเก่งเลยเออเพราะบวก damage เพิ่มอีก20%ตัวมันก็มีประมาณนี้แหละ
เก่งแค่เก่งไม่เท่าทรงทรงอเนกประสงค์กว่างั้นเถอะ
เก่งใช่ ทรงมันค่อนข้างจะทำมาโกงเกินไปอะจนอัปเดตนี้ดูไม่มีตัวเก่งแต่จริงๆคือตัวเก่งมันก็เยอะอะ
บูตัว secret
บูก็อยู่คามิ tier แต่ถ้าเทียบกับเบจิโต้มันดีคนละแบบอะเหมือนบู damage มันจะเยอะกว่าเพราะว่าด้วยการที่มันมี follow up attack กับมีระเบิดเป็นวงเล็กๆแถม summon ได้บูเลย damage overall จะสูงกว่าแต่ถ้าด้านการใช้ทั่วไปอะการ stun มีห้ามเลือดนู่นนี่นั่นคือเบจิโต้จะซับได้ดีกว่ามันจะหลากหลายกว่าถ้าชอบเรื่อง damage ก็จะไปบูแต่ถ้าชอบเป็นพวกแบบอยากให้ทีมมี balance เยอะๆสูงๆก็ไปเบจิโต้
ความอเนกประสงค์
ใช่ก็ไปเบจิโต้ได้ ซึ่ง บูเป็นตัวที่ตีแรงมาก ในขั้นแรกอาจจะไม่เท่าไรหรอก แต่พี่แกสามารถที่จะ ลบ debuff ตัวเองได้แบบโดน debuff มาพี่แกลบได้เลย แต่ก็มี cooldown อยู่10วิแล้ว พี่แกนี่ สามารถที่จะทำให้ศัตรูกลายเป็นช็อกโกแลต แล้วถ้าฆ่าไอ้ตัวที่เป็นช็อกโกแลตหรือ take down ก็ได้ตัวมันจะได้รับ1 candy แล้วมันจะใช้50 candy ในการ evo เป็นขั้นต่อไป ซึ่งขั้นแรกจริงๆมันก็เก่งแล้วอะมันลงมามันก็ตีแรงแล้วอะ stun ตีติด stun ได้ด้วยหา Relic Familiar ไอ้ Familiar ใหม่ที่มันเข้ามาที่เป็นรูปบาบิดี้อะอันนั้นที่มันบอกว่าเวลาฆ่าจะเพิ่มการฆ่าแบบฆ่า1ตัวเพิ่มเป็น2ตัวอะไรอย่างงั้นน่ะอันนั้นควรใส่ให้บูมากเลยแต่บูสามารถเล่นอีกแบบหนึ่งโดยการใช้ทีม summon ได้นะ แบบเอา G-Cell มาตีเพราะว่า บูมันเลือกได้ว่าจะใช้ summon หรือว่ามันจะใช้ candy ในการ evo ขึ้นขั้นต่อไป ซึ่ง G-Cell เอามาช่วยตรงนี้ได้มากเลย ถ้าจะเล่นบูก็เล่น combo คู่กับ G-Cell หรือว่าทีม summon ปกติได้เลย แล้วก็พอถึงขั้นแบบขั้น EVO ขั้นต่อไปอะพวก passive อะไรต่างๆมันก็จะเปลี่ยนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆถ้าแบบเอาพูดเร็วๆเลยก็คือมันจะตัวมันจะ summon ได้ตัวมัน stat passive ของมันที่ว่ามันอัปเกรด EVO ขึ้นแต่ละร่างอะมันจะบวก damage เพิ่มได้15%กับ range อีก10%ซึ่งมัน stack กัน มัน EVO ได้ประมาณ4-5ร่างนะอันนี้จำไม่ได้แล้วว่ามันเท่าไรแต่นั่นแหละ damage มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบ stack กันไปได้เรื่อยๆ แล้วแถมมี summon ซึ่ง summon ก็ มันใช้เวลาการฆ่าเยอะกว่าปู่ก็คือ10ต่อ1ฆ่า10ตัวออกมา1แต่ไอ้เลือด summon น่ะมันเยอะกว่าปู่มาก เออยังไงก็เล่นคู่กับ G-Cell ก็จะดีที่สุดแล้วเล่นคู่ทีม summon ไปเลย
แล้ว
แถมเก็บ candy เร็วด้วย
ยามาโมโตะกับบู
อ่า ให้บูเก่งกว่า
โอเค
บูถูกกว่าด้วย แล้วก็ถึงมันจะตีไม่ติดไฟอะแต่มันมี summon ที่แรงกว่าแถม พออัพไปขั้นท้ายๆนี่ ไม่พอมันขายอะพอขายตัวบูจะมี passive หนึ่งที่ว่าถ้ามันขายปุ๊บมันจะกลายเป็นคิดบู ซึ่งคิดบูแนะนำว่าอย่าใช้ ใช้ ใช้ฮังบูไปเลยดีกว่าเพราะว่า ตัวของฮังบูนี่มันตีแล้วมันจะเกิดระเบิดเป็น AOE เล็กๆด้วย หมายเรามันกี่เปอร์เซ็นต์70%ของ damage มั้งหรือ50%ของ damage อันนี้จำไม่ได้แล้ว แต่คือมันแรงมาก แบบตีปุ๊บแม่งระเบิดแล้วข้างหลังข้างๆโดนต่อ แต่มันเหมือนมีการมี Follow Up Attack อยู่ในตัวแต่ไม่ใช่ Follow Up Attack อะแค่เป็นระเบิดเล็กๆเฉยๆ คิดบูมันก็ทำได้คิดบูเป็น Follow Up Attack เลย แต่มันจะตีตัวที่เลือดเยอะที่สุดมันจะไม่ได้เล็งข้างหน้า แบบไม่สามารถปรับได้ด้วยตัวมันจะเล็งตัวที่แข็งแกร่งที่สุดค่อนข้างจะตามตรงตามอนิเมะเลย แต่ใช้ฮังบูดีกว่า คิดบูไม่มี summon ไม่มีระเบิด AOE มีแค่ Follow Up Attack ซึ่ง damage ก็พอๆกัน
โอเค ต่อไปดันเต้ ตัว
ดันเต้
จาก Battle Pass
ใช่ตัวจาก Battle Pass ที่เก่งมากเป็น Battle Pass ที่เก่งสุดๆไปเลยซีซั่นนี้แนะนำว่ารีบเก็บ
ตัวอวยเปล่า
เติม Battle Pass ได้ยิ่งดีเลย
อวยเปล่า
เอ้ยก็อวยด้วยอวยอวยอวยด้วยชอบเกมมันมากเลย เออแต่ตัวมันเก่งจริงขึ้นมาคามิเทียเลย ไม่ใช่คามินั่นเด็ก ดันเต้เป็นตัวที่ สามารถที่จะตีติดคีย์ได้คือ base คีย์ของพี่แกอะ เปิดร่าง Devil Trigger ก็คือ80แล้วเหมือนโกคูเลยคือเล่นต้นเกมไม่ได้ ถึงมันจะตีเร็วแต่ damage มันค่อนข้างจะโสไปหน่อย ก็เลยเล่นต้นเกมไม่ได้
วงเล็กด้วย
ให้วงเล็กมาก มันเลยเอามาเล่นต้นเกมไม่ได้ นอกจากว่าจะอยู่สักประมาณขั้น เอ่อ อยู่ช่วงกลางๆเกมถึง late game อะตัวพี่แกจะเก่งมากเพราะพี่แกที่ ดันเต้สามารถที่จะตีติดคีคือ base คีบอกไปแล้วว่ามันคือ80%ใช่ไหม อันนี้คือ no buff นะแบบ80%แล้วถ้าตีติดคีปุ๊บมันจะ ตีต่อ ตีต่อเรื่อยๆได้4ครั้ง พอแต่ damage ที่มัน Follow Up Attack อะมันจะลดลงทีละ50%ซึ่งไม่ต้องสนใจตรงนี้มากก็ได้ในเมื่อสุดท้ายมันก็ตีแบบ Follow Up Attack แบบแรงๆมาอยู่แล้วอะ ตัวมันเหมาะกับ Dead Eye มากถ้ามี Monarch ก็คือยิ่งดีแต่ Dead Eye คือเล่นได้แล้วไม่จำเป็นต้องมี Monarch แล้วก็อีกเอฟเฟกต์หนึ่งที่สามารถเก็บเกรด Devil Trigger ได้พอเกรดเต็มปุ๊บ มันก็จะกลายร่างเป็น Devil Trigger ก็คือตอนนี้แหละที่จะ crit rate มันจะ80% 85%เออเพราะมันถ้ามัน Unbound แล้วก็บวก range ตี Full AOE บวก damage ด้วยซึ่งขั้นนี้คือแรงแล้วเก่งมาก damage คือเวอร์ชิบหายเลย นั่นแหละตัวมันเป็นตัว damage จ๋าๆเลย ไม่มี buff ไม่มีอะไรแต่ก็เก่งชิบหายเลย
โอเคต่อไปเวอร์จิลพี่ชายของดันเต้
Damage แรงกว่าดันเต้ อยู่คามิเหมือนกัน damage แรงกว่าดันเต้
ข้างกันหรือวะ
ถ้าดวงดี
อ๋อเป็น
ก็อยู่ข้างกันนั่นแหละแต่ดันเต้จริงๆอัปเดตนี้ควรอยู่อันดับหนึ่งนะแซงเบจิโต้เลย
ตัวดวง ฮะ ดันเต้นะ
ใช่เออดันเต้เลยแซงเบจิโต้ไปเลยอะ
โอ้ย
ไอ้นั่นเวอร์จิลพี่
เอาผิดตัว
นั่นแหละ ถึงตัวมันจะไม่ได้ overall แต่ตัวมันปิด damage ได้อะตัวมันเก่งมากเพราะ damage ส่วนตัวมันแรงจัดอยู่แล้วอะ แถมเก็บเกรด Devil Trigger เร็วด้วยเป็น Full AOE ต่างจากพี่ชายของเขาดันเต้เอ้ยพี่ชายของเขาเวอร์จิล เก็บเกรด Devil Trigger ช้ามาก แต่ damage ตอนเป็น Devil Trigger นี่คือแรงมากแรงกว่าดันเต้ไปแล้ว อยู่ที่ดวงดีด้วยเพราะมันโอกาสมันจะลดลงไป15%คือตัวมันอะ มี passive ที่ว่าถ้าศัตรูติดสถานะ stun freeze กับTime Stop และถ้า Vergil ตีตัวที่ติดสถานะพวกนั้นน่ะ Vergil จะตี Follow Up Attack ทันที ซึ่ง Follow Up Attack อันนี้มันจะลดลงเรื่อยๆ15%อยู่ที่ดวงเลยว่าจะตีได้เท่าไร แล้วพอมัน ใช้ร่าง Devil Trigger อะ พอเป็นร่าง Devil Trigger มันจะตีเป็น Full AOE ซึ่งมันจะเสกตัว Doppelganger ตัวเองอีกหนึ่งมา ซึ่งทำได้เหมือน Vergil เลยคือ Vergil ตี Follow Up Attack ไอ้นี่ก็ตีได้เหมือนกัน Doppelganger มันค่อนข้างจะมันเลยทำให้ Vergil เป็นตัวที่ damage แรงมากเหมาะกับโมนาดมากถ้ามีโมนาดนี่คือเด่นเลยเก่งเลย
อืม แต่ถ้าไม่มีดันเต้ดีกว่า
ถึงมีดันเต้ก็ดีกว่า
<laughs>
มันใช้ง่ายกว่ามันดันเต้ไม่ต้องมีอะไรเลยดันเต้ขอแค่มีขอคือ Vergil มัน fix ไว้แล้วว่าต้องเล่นทีมที่มีพวกกับสถานะคือมันก็เสียไป2สล็อตแล้วใช่ไหมยิ่งถ้าอยากได้ดีๆกว่านั้นเลยก็คือต้องทำแบบ สถานะตลอดเวลาซึ่งล่อไป3สล็อตแล้วอะ แนะนำว่าให้ใช้คู่กับฟูบุกิอันนี้น่าจะดีใช้คู่กับคิรัวก็ดีคิรัวตัว Epic อะ เออ แต่ถ้าเล่นกับคู่กับคิรัวตัว Epic อะแนะนำให้ทำทีมที่มี มันชื่ออะไรวะโซโกโระเหรอ เออนั่นแหละ เพราะว่ามันสามารถที่จะ พอหลับและทำให้ Vergil DPS แรงขึ้นมาได้เพราะว่า cooldown มันจะลดลง
ซากุระ
ใช่ แต่ดันเต้ทำไม่ได้นะเพราะดันเต้ระยะเวลา skill นานมาก
อืม
แอนิเมชันมัน เวอร์จิลทำได้แล้วก็เก่งมาก
ก็คือจริงๆอัปเดต 5.0 นี้ตัวเก่งค่อนข้างที่จะเยอะมากแต่อัปเดต 4.5
ตัวเก่งทุกตัวเลย เออแต่อัปเดต 4.5มันเก่งอะเออ
มันทำไม่ดีเกิน มันทำไม่ดีเกินไป
มัน ใช่ว่ามันทำทรงมา broken แบบ broken มากๆอะคือเข้าใจได้ขึ้นกับระยะเวลาที่มันทำอะมันก็ควรจะ broken ระดับนั้นแหละแต่มันทำ broken จนแบบ Vegito ที่มาอัปเดตนี้คือมันดูกากไปเลย คือขอแค่มีทรงตัวเดียวมันก็ผ่านทุกอย่างแล้วอะ
แต่จริงๆมันไม่กากนะเบจิโต้อะ
ใช่แต่จริงมันเก่งมากตัว Vegito อะถ้ามันทำทรงมาเปรียบเทียบมันเกิดการเปรียบเทียบแบบนี้มันก็เลยดูว่าแบบ เออตัว Vegito มันกากแต่จริงๆคือตัวมันเก่งครับเดี๋ยวนี้เก่งทุกตัว
อืม